สวัสดีครับทุกคน ผมคุณชินเองนะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ikki Tousen Extra Burst นั่นเองครับ ซึ่งมันได้มีการ collab กับเรื่อง Goblin Slayer มานะครับ ซึ่ง ผมก็เห็นมัน collab มาแบบสักพักแล้ว ก็ไม่ได้มาเล่นสักที ผมบอกเลยว่าเกมเนี่ยแบบ โอ้โห สุ่มได้แบบโอ้โห ออกยากมากอะโอ้โหสำหรับผมอะ ไอคน แต่ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 6,000 เว้ย ก็เราจะสุ่มได้4 4โล4โล ก็จะมีอยู่3ตัวที่เข้ามา น้องเขียว น้องนึกบุญ แล้วก็นักงานเหรอ ผมจำชื่อ ที่3ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้เลยเว้ย โอ้โหแบบ ไม่ได้ดูนานจัดแบบ ลืมชื่อเฉย แน่นอนเว้ย สุ่มตัวนี้เว้ยทุกคน เอาว่าไงผมเรียกว่านางเอกละกันนางเอกของเรื่องอะ ไปเลยครับ ออกยากจริงๆนะ เกมเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดก่อนหน้านั้นมันคนละโวกับเรื่องอะไรวะ
天地を尽くした天元を持つ。
วีรชนเกิดใหม่เหรอ เฮ้ย ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเรื่อง ที่ไอ วีรชนเกิดใหม่เป็นสาว เป็น <laughs> เดี๋ยวแป๊บทุกคน ที่ผมรู้ชื่อว่ะ เฮ้ย ไอเรื่องนั้นนะผมชอบ อยู่โห แต่แบบอนิเมะมันแบบ โอ้โห แบบ อันนี้มันอนิเมะมันแบบยังไงก็ไม่รู้ตอนผมดูอะ ไปครับ ต่อ เราจะซูมต่อเว้ย โอ้โห แบบ ยากออกยากจริงวะแบบ
天地を尽くした天元を持つ。
โอ้โห ทุกคน เฮ้ย อันนี้2โลแล้วเนี่ย SSR ยังไม่ออกเลยเว้ย เห็นไหมทุกคน อ๋อเดี๋ยวละ ไอ เอาที่เรามันโคโลโวกับไปเรื่องราชาวีชนเกิดใหม่เพื่อขัดเกลาวิธีต่อสู้และกลายเป็นอัศวิน ประมาณนั้นแหละ เฮ้ย เดี๋ยว กลับมาที่เกมก่อนแบบ เฮ้ย หน้าทุกคนมันออกยากจริงเว้ย ถามจริงเด้รอบสุดท้ายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยทุกคนเนี่ย เฮ้ย 6,000 เพชร หายไปในพริบตา เฮ้ย ไม่ได้จริงเหรอ นั่นไงทุกคน SR ศัตรูยังไม่ออกให้ผมเลย คิดดู ผมจะได้แต่ละ เอาอีกแล้ว คลิปนี้ก็คงเกลือเหมือนเช่นเคยครับทุกคน ต่อผมแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับทุกคน